สวีดัสสวัสดีกับสายฟาร์ม Raycity ทุกท่านด้วยนะครับ แม่เป็นยังไงการฟาร์ม เอ็น พี ซี ช่วงนี้นะครับผมแก้ทั้ง map เลยนะฮะต้องบอกเลยว่าลำบากหลายท่านเลยทีเดียวนะครับผมก็วันนี้นะครับผมผมมีจุด drop หนึ่งจุดนะครับผมอยากจะมาแนะนำคนดูกันนั่นเองนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่เขาแก้ตัว เอ็น พี ซี กันเนี่ยนะครับผมหลายๆคนก็แบบไม่มีจุดวิ่งกันนะครับผมวันนี้ผมมีหนึ่งจุดนะครับผมอยากจะมาแนะนำนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าจุดนี้มัน drop อะไรบ้างนะครับผมไป drop ไป อ่าโอเคนะครับผมก็จุดที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมมันก็ drop ของประมาณนี้นะครับผมก็จะมีพวกเครื่องยนต์นะครับผมมีแบบของอัญมณีนะครับผมมีเบรกมีพวงมาลัยมีอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สิ่งที่มันจะแบบขายได้แพงที่สุดเลยเนี่ยนะครับผมก็จะคือลูกเต๋าทองนั่นเองนะครับผมเป็นเต๋าทอง เอส แอล อาร์ นั่นเองนะครับ
และนี่นะครับผมก็เป็นของที่ผมฟาร์มมาจากจุดนี้เมื่อคืนนะครับผมก็ลงขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกเต่าทองที่ผมได้มาเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นเซต เอส แอล อาร์ สปอยเลอร์หลังนะครับผมตอนนี้ราคามันจะอยู่ที่ประมาณแสนสองถึงแสนสามได้นะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเป็นชิ้นอื่นนะครับผมจะอยู่ที่ราคาประมาณ สองแสนถึงสามแสนเลยนะครับผมคราวนี้ก็ต้องอยู่ที่ดวงคนดูนะครับว่าได้ลูกเต๋าส่วนไหนของเซต เอส แอล อาร์ มานั่นเองนะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะออกเป็นสปอยเลอร์หลังมากกว่านะก็ลองไปฟาร์มกันดูแล้วกันนะครับคนดูถัดมานะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมฟาร์มจาก เอ็น พี ซี ตัวไหนนะครับผมแต่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมก่อนที่จะไปชมจุดฟาร์มกันนั่นเองนะฮะก็สำหรับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมชื่อว่านักสืบจมูกไวนั่นเองนะครับผมสำหรับ location ในการมานะครับผมก็ตามในแผนที่นี้เลยนะครับอยู่ที่เมืองมหาลัยฮันยางนะครับผมออกจากประตู town ตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็วิ่งออกมาทางขวาแล้วก็วิ่งขึ้นมาตรงก็จะถึงเลยนะครับสำหรับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมสามารถทำคนเดียวก็ได้นะครับผมแต่ถ้าแนะนำเนี่ยนะครับผมทำสักสองคนกำลังดีนะครับผมแบ่งกันไปฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับผม สามารถที่จะเก็บตรงจุดไหนก่อนก็ได้นะครับผมตรงจุดแต่ละจุดเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ละตาคือมันจะ random ไปแตกต่างกันนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับผมสามารถเก็บได้ไม่ยากมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองวิ่งกันดูหน่อยละกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าตานี้จะ drop เต่าทองให้ผมหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผมก็ได้เต่าทองมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ราคาเต่าทองมันก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคนดูนะครับผมอาจจะไม่ได้มาถ่ายคลิปปิดนะครับผมเพราะว่าจริงๆเนี่ยคลิปนี้ผมถ่ายเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าไฟล์วิดีโอมันหายนะครับผมมันมีปัญหานะครับผมก็เลยต้องมาอัดคลิปแยกกันเองนะครับผมก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมกดไลค์กันเยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้กันออกมาอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ